ธารณะนะครับที่จะแก้ความเขินอายของผู้ใช้บริการ ก็จะสามารถช่วยลดปริมาณการใช้น้ำลงได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 ลิตรต่อวันครับ จากความช่างสังเกตของนักศึกษากลุ่มนี้ พบว่าพฤติกรรมการใช้ห้องน้ำสาธารณะ90%มักจะกดชักโครกหลายครั้ง นั่นหมายถึงการสิ้นเปลืองน้ำครั้งละ 8-10 ลิตร จึงเป็นที่มาของผลงานชิ้นนี้ โดยมีอุปกรณ์หลักที่มีเพียงเซ็นเซอร์ สายไฟ และลำโพง ต้นทุนไม่ถึง 1,000 บาท แต่ช่วยประหยัดน้ำได้มาก
อ่ะก็ใช้ไฟเยอะไหมต้องบอกได้เลยว่าไม่เยอะถ้าเทียบกับการค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำ10 ลิตร กับค่าไฟตรงนี้ ซึ่งเวลา standby มันก็จะกินไฟนิดนึง
เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งใน 10 ของงานวิจัยที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้จัดประกวดภายในสถาบันเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย อย่างหุ่นยนต์วิชั่นตรวจสอบฝาสูบรถยนต์ โดยใช้หลักวิศวกรรมย้อนรอย ที่สามารถตรวจสอบชิ้นส่วนภายในฝาสูบได้อย่างแม่นยำ โดยใช้ต้นทุนเพียงหลักหมื่น จากปกติที่ต้องสั่งนำเข้าไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท และวันนี้ยังต่อยอดในเชิงพาณิชย์สู่ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์
กระตุ้นให้นักวิจัยให้นักศึกษา คิดผลงานใหม่ๆขึ้นมา สิ่งต่างๆที่น้องๆเขาคิดขึ้นเนี่ยเพื่อออกไปสู่ภาคอุตสาหกรรมให้ได้
การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ โดยคนรุ่นใหม่ อาจเริ่มจากแนวคิดเล็กๆ หลักการง่ายๆ แต่ผลที่ออกมาอาจเป็นนวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้ สุรศักดิ์ จินตนพันธ์ถ่ายภาพ ชยศมุกดาหาร รายงาน
แหมเห็นแต่ละชิ้นงานของน้องๆนักศึกษาเหล่านี้แล้วต้องบอกได้เลยนะคะว่าอนาคตของประเทศเราสดใสแน่ๆเลยนะคะ